นี่ครับวันนี้จะพามาชม กบ ตัวผู้กับตัวผู้ผสมพันธุ์กันเองนะครับ อันนี้เป็นบ่อตัวผู้นะครับ นี่ลักษณะตัวผู้นี่จะให้ชมใกล้ๆ นี่ครับ อืม ลื่น มันแรงมันเยอะครับนี่ แรงมันเยอะมากนี่ นี่คือลักษณะกบตัวผู้นะครับ จะมีกล่องเสียง ใต้คาง นี่กล่องเสียงใต้คางครับดำๆครับ จุดดำๆ บอล บอลนี้ทำไมมันร้อง นะ เพราะว่าผมคัดแยกตัวผู้ไว้ทำไม ยังมีตัวผู้หลงเหลือกบกระเทยกันมั้งว่า ไหน ตัวไหนมันร้องอกอกโอเค ไม่ใช่ ตัวเมียอยู่นะ ตัวไหนมันแอบร้องอกอก นี่ครับ ยังไม่ออกเลยนะตัวนั้น เกี่ยว กบตายตัวหนึ่ง นี่ตายนะครับนี่ ไส้แตกออกมา นี่ ไม่รู้ตัวตัวเมียด้วยยังใหญ่เลย โอ้เสียดาย อืมบ่อตัวเมีย มันไส้แตกออกมา ลักษณะมันตายก็ ไส้ ไส้ทะลักออกมา อืม
กัดกันหรือเปล่า
ไม่รู้ ไปถมตัวยังใหญ่เลย ตาย
กัดกัน
เมื่อคืนไม่ได้มาเปลี่ยนน้ำด้วยเลย
ไม่หิวหรือเปล่า
ปกติจะเปลี่ยนน้ำทุกวัน นี่ตัวนี้ก็ตัวผู้กับตัวผู้นะเกาะกัน
อ๋อ
จับแยกแล้วไม่ออก ตัวผู้นะตัวเล็ก
เกาะมันดีเลย
แต่บ่อนี้มันเหมือนมีตัวผู้ลงมาเมื่อกี้ มันร้อง ร้องอกอกอกอยู่หาไม่เจอ เดี๋ยวมันร้องอีกเดี๋ยวก็ ค่อย จับออก แอบร้องอยู่อกอกอกอยู่ อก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  ตัวไหนวะ จำได้ว่าตัวผอมๆหน่อย น่าจะเป็นตัวนี้นี่นี่นี่ ตัวสีเข้มๆนี่ น่าจะใช่นะ นี่นี่ตัวนี้ เราลองดู มันให้ไม่ให้จับด้วย อืม ไม่ให้จับง่ายๆ ต้องตัวสีเข้มๆอ่ะจะเป็นตัวผู้ ไอ้ตัวขาวนี่หรือเปล่า นี่ไม่น่าจะใช่ ตัวใหญ่นี่เหรอ ไม่ใช่ ตัวนี้ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวไหนวะ ตัวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เห็นอยู่มันร้องอกอก นี่ยังไม่หลุดเลยครับผสมพันธุ์กันอยู่นะ หน้าฝนเนี่ยฝนมันตกมันไม่ค่อยกินอาหารนะ มันผสมพันธุ์มันไม่ค่อยกิน มันจะขึ้น ขึ้นฝั่ง มันจะไม่ค่อยลงน้ำ จะลงกลางคืน ลงไปหาคู่มันกลางคืน แต่กลางวันมันไม่ มันจะขึ้นฝั่งนะ ไม่ค่อยกินอาหาร มันเตรียมจะจ้องก็กระโดดขึ้นฝั่งอย่างเดียวเลย นี่ตัวใหญ่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ